สำหรับคนโดยมาก สำหรับธาตุในภาษาธรรม เช่นว่า ธาตุ ตาธาตุหูธาตุจมูก ธาตุลิ้นธาตุกายธาตุใจอย่างนี้ไม่มีใครจะพูดไม่มีใครจะเคยได้ยิน แต่ในภาษาธรรมะนั่นเขาจัดเป็นธาตุทั้งนั้นนะจักษุธาตุธาตุตาโสตธาตุธาตุหู ฆานธาตุธาตุจมูก แล้วมันยังมีธาตุที่เป็นคู่กันอีกเช่นว่าธาตุรูป รูปธาตุที่จะคู่กับตา มีโสตมีสัทธธาตุธาตุเสียงซึ่งจะคู่กับหู มี คันธธาตุธาตุกลิ่นที่จะมาเป็นคู่กับจมูก มันมีธาตุ รูปธาตุเสียงธาตุกลิ่นธาตุรสธาตุโผฏฐัพพะธาตุธรรมารมณ์อย่างนี้ ไม่เคยได้ยิน ฝรั่งก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้ไม่เคยบัญญัติไม่เคยสอนกันอย่างนี้ คนไทยที่เป็นแต่เพียงลูกศิษย์ฝรั่งมันก็รู้เท่านี้ เป็นว่าแต่มันจะเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าหรือว่าศึกษาพุทธศาสนามันจึงจะรู้ว่าธาตุมันยังมี มากไปกว่านั้นอีกมาก ที่เบญจขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ ก็จัดเป็นธาตุ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ ขันธ์ทั้งห้าแต่ละอย่างละอย่าง ก็เป็นธาตุ ทีนี้ถ้าว่าจะดูให้ ไปอีกทางหนึ่ง คือความ ดีชั่วไม่ดีไม่ชั่ว เช่นกุศลกรรมอกุศลกรรม อัพยากตกรรม นี่ก็กลายเป็นธาตุ แม้แต่กรรมก็เป็นธาตุ เครื่องหมายแห่งกรรมก็เป็นธาตุ เรียกว่าธาตุดีธาตุชั่วธาตุไม่ดีไม่ชั่ว ความดีก็เป็นธาตุความชั่วก็เป็นธาตุ ความไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นธาตุนี่เรียกว่ามัน เป็นธาตุชนิดที่ ไม่เคยได้ยิน ทีนี้เกี่ยวกับจิตเกี่ยวกับลักษณะของจิตมันก็มีเป็นธาตุ กามาวจรธาตุเป็นธาตุที่ครอบงำแล้วมันก็หลงไหลในกาม รูปาวจรธาตุครอบงำแล้วก็หลงไหลในรูปอรูปาวจรธาตุ ครอบงำแล้วก็หลงไหลในอรูป นี่สูงขึ้นไปทั้งอย่างนี้แม้ที่สุดแต่พระนิพพาน ซึ่งจะจัดว่าเป็นธาตุสุดท้าย เรียกว่านิพพานธาตุ นับตั้งแต่ขี้ฝุ่นเมล็ดหนึ่ง ขี้ฝุ่นอนูหนึ่งนี่ สูงขึ้นมาตามลำดับจนถึงนิพพานก็ล้วนแต่เป็นธาตุ ซึ่งสรุปเป็นสังขตธาตุ ธาตุที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งและอสังขตธาตุธาตุที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุนะ เพราะว่าในสากลจักรวาลนี้มันไม่มีอะไรนอกจากของสองอย่างคือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง และสิ่งที่ไม่ได้มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มันก็เป็นธาตุไปหมดแล้วเพราะก็เลยไม่มีอะไรที่มันจะไม่เป็นธาตุ ที่มันเป็นของละเอียดปลีกย่อยมันก็ยังเป็นธาตุเช่นกิเลสนี่มันก็เป็นธาตุ โลภะก็เป็นธาตุโทสะก็เป็นธาตุโมหะก็เป็นธาตุ กระทั่งความรู้สึก ที่เกิดไปตาม ความหมาย เช่นมีความอร่อยก็เรียกว่าธาตุของความอร่อยไม่อร่อยก็มีธาตุของความไม่อร่อย อย่างนี้เป็นธาตุที่นอกออกมาตาม สมมติหรือตามบัญญัติ แม้แต่ที่สุดแต่ว่าสีแดงสีเขียวสีขาวนี่ มันก็มีความเป็นธาตุ ธาตุแดงธาตุเขียวธาตุขาว ซึ่งที่แท้มันก็เป็นในคลื่นแสง ที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ตาเป็นอย่างนั้น นั้นระบบที่ทำให้เกิด สีต่างๆนี่มันก็เรียกว่าเป็นธาตุ ที่ทางภาษาธรรมะ เอาไปเป็นธาตุหมดกวาดเอาไปเป็นธาตุหมดเป็นธาตุนะ เป็นธาตุหมดอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ ขอให้ เข้าใจ ให้หมด อย่างที่พูดมา ที่นี่มันยิ่งไปกว่านั้น ก็เป็นธาตุ ที่เข้าใจยากแหละ รู้ว่ามันเป็นที่รวมเป็นธาตุที่ผสมหรือรวมกันมากๆจนมีความหมายอย่างหนึ่ง เช่นว่า ไอ้สิ่งที่ถูกกิน มันก็เป็นธาตุ ผู้กิน มันก็เป็นธาตุ ผู้นุ่งผู้ห่มผู้ใช้ผู้สอยผู้ได้ผู้เสียผู้นั้นก็แต่ละผู้และผู้นี่ก็เรียกว่าเป็นธาตุ ข้อนี้เขาให้พระให้ผู้ที่บวชพระบวชเณรเรียนตั้งแต่วันแรกเข้ามาอยู่วัดนะ อาหารจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ แต่ละอย่างละอย่างนี่ก็เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติ ผู้ที่จะกินอาหารผู้ที่จะห่มจีวรผู้ที่จะใช้สอยเสนาสนะกินอยู่กินยา บุคคลผู้กินผู้บริโภคนั่นก็เป็นสักว่าธาตุ รวมกลุ่มกันเข้าเป็นคนคนหนึ่ง สำหรับจะกินจะนุ่งจะห่มจะใช้จะสอยมันก็เป็นสักว่าธาตุ ธาตุในความหมายอย่างนี้ไม่มีตำราวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันแล้ว แต่ว่าในทางธรรมะในทางพุทธศาสนาเราเน้นความสำคัญที่นั่น ว่า สิ่งที่จะถูกกินถูกใช้ถูกอะไรต่างๆในความหมายหนึ่งหนึ่งหรือในคุณค่าหนึ่งหนึ่งนี่ก็เรียกว่าธาตุ ไม่ยอมให้ละทิ้งความหมายของความเป็นธาตุ แล้วผู้หรือที่เราเรียกกันว่าบุคคลกลายเป็นบุคคลผู้กินผู้ใช้ผู้นุ่งผู้ห่ม ก็สักว่าธาตุ นั้นขอให้พยายามใคร่ครวญด้วยดีเมื่อสวดมนต์บทนี้คือบทธาตุปัจเจเวกก็จะมีว่าจีวรก็ดี ผู้บริโภคใช้สอยจีวรนั่นก็ดีเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไร คำว่าธาตุอย่างนี้มันมีความหมาย กว้างขวางลึกซึ้งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ แต่ก็รวมความหมายเดียวกันหมดไม่ว่าธาตุไหน ก็เรียกว่าธาตุ ตามธรรมชาติ เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติ ถ้าเราจะแยกเนื้อตัวของเราออกเป็นดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณนี่ก็ เห็นว่าแต่ละอย่างเป็นธาตุ จะมาแยกเป็นส่วนๆของร่างกาย ก็เป็นธาตุไปส่วนแต่ละส่วนละส่วนมารวมกันขึ้นสมมติเรียกบุคคลคนหนึ่งก็ยังเป็นธาตุอยู่นั่นเอง ความมุ่งหมายในข้อนี้ก็เพื่อจะสอนให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ มันจะได้เกิดความเข้าใจผิดยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน นี่ถ้าว่าเกี่ยวกับเรื่อง ดับทุกข์ แล้วเรา เกี่ยวกับความทุกข์หรือความดับทุกข์แล้วธาตุที่เป็นประธาน หรือเป็นธาตุที่สำคัญนะ มันก็คือธาตุทั้งหก ที่เรา ได้ยินได้ฟังกันมาแล้วนะ เช่นพระบาลีที่ว่าบุรุษนี้ประกอบไปด้วยธาตุหก คนเรานี้ประกอบไปด้วยธาตุหกคือธาตุ ดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ธาตุว่างแล้วก็ธาตุจิตวิญญาณ ผู้ที่อยากจะเข้าใจพุทธศาสนาให้ดีมีหลักฐานมีรากฐาน ควรจะจำชื่อธาตุทั้งหกนี้ไว้ดีๆว่า ปฐวีธาตุธาตุดิน อาโปธาตุธาตุน้ำ เตโชธาตุธาตุไฟวายโยธาตุธาตุลม อากาศธาตุธาตุที่ว่าง วิญญาณธาตุ ธาตุวิญญาณหรือธาตุจิตใจ มันมีอยู่หกธาตุ ส่วนที่เป็นร่างกายของเรา ก็จะได้แก่สี่ธาตุคือธาตุดินน้ำไฟลม แล้ววิญญาณธาตุก็คือส่วนที่เป็นจิตใจความรู้สึกคิดนึก และที่มันเป็นที่ว่างสำหรับให้สิ่งเหล่านี้ตั้งอยู่ ก็เรียกว่าธาตุว่าง อันนี้ ต้องศึกษา กันสักหน่อยจึงจะเห็นธาตุว่าง เพราะว่าไม่ว่าอะไรอ่ะมันตั้งอยู่บนธาตุว่าง ถ้าไม่มีที่ว่างมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้ามันมีอะไรตั้งอยู่ซะก่อนแล้วคือมันไม่ว่างแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เช่นก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนที่ว่าง เท่าที่มันต้องการเท่าที่มันตั้งอยู่ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันต้องมีที่ว่าง ให้ สำหรับมันจะตั้งอยู่ได้ถ้าไม่มีที่ว่างมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นี่ จึงต้องรู้ไว้ว่าเขาจัดไว้ว่าเป็นธาตุหนึ่งด้วยเหมือนกัน ไอ้ความว่าง มันเกิดมีคุณค่าขึ้นมา ถ้ามันไม่มีความว่างและสิ่งอื่นก็มาตั้งอยู่ไม่ได้นะ ถ้ามันมีอะไรเต็มอยู่ก่อนแล้วมันก็สิ่งอื่นเข้ามาไม่ได้เพราะมันต้องมีที่ว่างอยู่สำหรับให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาได้ มันก็ถ้วยชามเนี่ย ถ้วยแก้วถ้วยชาถ้วยอะไรก็ตาม เพราะมันมีที่ว่างกลวงอยู่นั่นแหละเอาน้ำใส่ได้ มันจึงมีคุณค่า ถ้าภาชนะเหล่านั้นไม่มีที่ว่างสำหรับให้ใส่อะไรได้ภาชนะเหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร ด้วยมันมีประโยชน์ขึ้นมาเพราะมันมีที่ว่างให้สำหรับที่ใช้ประโยชน์ มันก็เลยเรียกว่า เป็นค่า อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน หรือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งด้วยเหมือนกัน จึงได้จัดว่าเป็นธาตุคือธาตุว่าง ช่วยจดจำทบทวนไว้ดีๆว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุว่างแล้วก็ธาตุจิต หกธาตุ คนเราประกอบอยู่ด้วยธาตุหก เป็นของร่างกายเสียสี่เป็นของจิตใจเสียหนึ่งแล้วเป็นที่ว่างสำหรับ ทุกอย่างตั้งอยู่ข้างบนมันนั่นอีกหนึ่งคือ ธาตุว่าง ถ้าเราจะไปดูถึง สัตว์เดรัจฉาน มันก็อย่างเดียวกันอีก